โอเคค่ะ เริ่มได้ ก่อนอื่นมาทักทายสวัสดีกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ข้าวแป้ง สวัสดีค่ะ น้องสิริน
สวัสดีค่ะ
สามารถเปิดไมค์ตอบคุณครูได้นะลูกนะ สวัสดีค่ะ พี่ลิลลี่ สวัสดีค่ะ เปิดไมค์ตอบได้นะลูกนะ ฝึกกันเนาะ สวัสดีค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ พี่พอวา สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะ พี่นโม
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีค่ะ พี่ธีรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่อิมเมจ สวัสดีค่ะ พี่เครป สวัสดีค่ะ น้องใบชา <laughs> สวัสดีค่ะ พี่ลาเต้ โอ้ เจอพี่ลาเต้แล้ว พี่ลาเต้จ๋า เดี๋ยวพี่ลาเต้ไม่ได้เข้า 1 อาทิตย์เนาะ วันนี้เพิ่งเข้ามา ไหนพี่ลาเต้ เดี๋ยวลองให้พี่ลาเต้ทำก่อนนะลูกนะ พี่ลาเต้ลองกดเปิดเสียงสิคะ เปิดเสียงที่ไมค์อะค่ะ คุยกับครูหนูหน่อยค่ะ ได้ยินเสียงครูหนูไหมลูก ตอบเลยค่ะ โอเค ได้ยินแล้ว ให้ปิดไมค์ก่อนค่ะ ไหนลองกดฝ่ามือให้คุณครูหนูดูสิคะ ที่มันเป็นรูปมือแบบเนี้ยลูก รูปมือแบบเนี้ยค่ะ เออ อันนี้ไว้ยกมือตอบคำถามหรือมีข้อสงสัย โอเคไหมคะ ตอนนี้วางก่อนลูก เอามือฝ่ามือน้องออกก่อนลูกจ๋า โอเคค่ะ เออ เยี่ยมมากเลย เอาฝ่ามือน้องออกเลยจ้า กดเลยจ้า ใครทำเป็นกดออกเองเลยนะคะ ไม่ต้องให้ผู้ปกครองช่วยก็ได้ลูก โอ้ย ฝึกมาตั้งหลายครั้งแล้ว เอาออกเลยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราจะได้ทำอุปกรณ์รีดผ้าใช่ไหมคะ อุปกรณ์รีดผ้าของเด็กๆ ถ้าใครได้เตรียมแล้ว ขณะที่เด็กๆทำอุปกรณ์ เด็กๆนะคะลูก ไม่ต้องนะคะ ลูกจ๋า ไม่ต้องเสียบปลั๊กนะคะ เราจะต้องฝึกโดยการไม่เสียบปลั๊กก่อน ถ้าน้องชินแล้ว ถ้าน้องทำเป็นแล้ว น้องอาจจะช่วยผู้ปกครองรีดได้ อย่างเช่น ง่ายๆ ผ้าเช็ดหน้าอย่างเงี้ยลูก เสื้อกางเกงเรายังไม่รีดนะลูกเนาะ แต่ว่าตอนที่ฝึกเนี่ยไม่รู้ว่าคุณครูมอนเตสซอรี่อ่ะเขาให้เด็กๆฝึกโดยการรีดอะไร แต่ก็ไม่เป็นไร ตอนนี้เด็กๆก็เตรียมเสื้อ เตรียมกางเกง หรือว่าเตรียมผ้าเช็ดหน้าอะไรก็ได้นะลูกนะ เผื่อไว้ก่อน แล้วก็เราลองรีดโดยไม่ต้องใช้เสียบปลั๊กไฟนะคะ เพราะว่ามันจะอันตรายนะลูกนะ นู่นถ้าพี่อนุบาล3นี่จะพอช่วยผู้ปกครองได้เนาะ แต่อนุบาล2กับอนุบาล1ก็ค่อยๆลองทำที่ยังไม่ได้เสียบปลั๊กไปก่อนนะ หรือว่าทำอันที่มันง่ายๆ เพราะว่าเวลาเราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านะลูกนะ มันอันตรายลูก มันอันตรายนะคะ เพราะว่าถ้าเด็กๆไม่ระมัดระวังเป็นยังไง เอามือไปแย่รูปลั๊กงี้เป็นยังไงคะ ว้าย ไฟดูดนะคะ ไฟดูดนี่อันตรายถึงกับเสียชีวิตได้เลยนะลูกนะ อย่าเพิ่งทำเองโดยที่ไม่มีผู้ปกครองนะคะ ดูแล ถ้าวันไหนนู่น ถ้าผู้ปกครองบอกว่า อุ้ยวันนี้ลองช่วยคุณแม่รีดผ้าเช็ดหน้าคุณพ่อหน่อยสิคะ อย่างเงี้ย น้องค่อยทำนะคะ อย่าอยู่ๆ วันนี้หนูได้เรียนแล้ว ไปแอบเสียบปลั๊กรีดผ้า ไม่ได้นะลูก <laughs> ไม่ได้นะคะ อันตรายนะคะ ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครอง โอเคไหมคะ ถ้าโอเคแล้ว นั่งตัวตรงๆ มีสมาธิ ปิดหูซ้ายขวา ปิดตาสองข้าง ปิดปากเสียบ้าง แล้วทำสมาธิ1นาทีปฏิบัติค่ะ เด็กๆค่อยๆลืมตาช้าๆลูกช้าๆนะคะ อย่าลืมเร็วนะคะ ลืมตาช้าๆ กระพริบตาสัก2ครั้งช้าๆ 1 2เริ่มในการเรียนได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูหนูจะให้เด็กๆเป็นคุณครูช่วยสอนนะคะ ในการท่องข้อตกลงในการใช้ห้องเรียน วันนี้เราจะให้พี่อนุบาล3ท่องให้คุณครูหนูฟังก่อน คนไหนรู้ตัวว่าเป็นพี่อนุบาล3เอามือวางไว้ที่ไหล่ค่ะ ใครจะได้มาเป็นตัวแทนเนาะ พี่อนุบาล 3 เอามือวางไว้ที่ไหล่นะคะ น้องอนุบาล 2 กับน้องอนุบาล 1 รอแป๊บนึงนะคะ คนที่ อ๋อ พี่ข้าวแป้งต้องเอาฝ่ามือออกก่อนลูก เพราะว่าเดี๋ยวคุณหนูไม่รู้ว่าใครยกก่อนนะคะ เพราะว่าพี่ข้าวแป้งยกค้างไว้อยู่ค่ะ พี่ข้าวแป้งเอาฝ่ามือออกก่อนค่ะ โอ้ย ได้ยินไหมลูก
พอ
เอาฝ่ามือออกก่อนค่ะ ลูกจ๋า ใครที่เป็นพี่อนุบาล 3 พร้อมที่จะสอนครูหนูท่องข้อตกลงแล้ว กดฝ่ามือค่ะ ณัฐติการ เตปิน พี่ข้าวแป้งจ๋า ท่องข้อตกลงให้ครูหนูฟังหน่อยค่ะ เปิดไมค์เลยลูกจ๋า ข้อตกลงค่ะ ได้ไหมลูก พี่ข้าวแป้งได้ไหมคะ เออ เหมือนพี่ข้าวแป้งได้ยินเสียงครูหนูไหมลูก ท่องเลยค่ะ ข้อตกลงในการใช้ห้องเรียนมอนเตสซอรี่ค่ะ
ข้อ 1 คือ เดินอย่างระมัดระวัง ข้อ 3 คุยกันเบาๆ ข้อ 4 พี่ช่วยเหลือน้อง ข้อ 5 เก็บอุปกรณ์เข้าที่เดิม
โอเค เยี่ยมมากค่ะ ปรบมือให้พี่ข้าวแป้งหน่อยค่ะ <laughs> คนที่ไม่ทันไม่เป็นไรนะ ครูหนูสอนทุกอาทิตย์เลย เดี๋ยวให้พูดนะคะ ต่อไป พี่อนุบาล 2 เอามือจับหูค่ะ ใครรู้ตัวเป็นพี่อนุบาล 2 อย่าเพิ่งกดนะคะ อย่าเพิ่งกดฝ่ามือนะคะ ตอนนี้มีคนกดมาก่อนเลย เดี๋ยวชื่อตัวเองไม่ขึ้นนะลูก พี่อนุบาล 2 ใครพร้อมแล้ว กดฝ่ามือค่ะ น้อง ชื่ออะไรนะ น้องจ๊ะเอ๋ค่ะลูก จ๊ะเอ๋ค่ะ เปิดไมค์ค่ะ เปิดไมค์บอกค่ะ <laughs> ไม่ต้องเขินลูก เอ๊ะ
ข้อ 1 อะไร
ข้อ 1 เดี๋ยวต้องพูดบอกว่า ข้อตกลงด้วยลูก ข้อตกลงอย่างนี้นะคะ
พูดดังๆ
ข้อตกลงในการใช้ห้องเรียนมอนเตสซอรี่ มีห้าข้อ ข้อ 1 ถืออุปกรณ์สองมือ ข้อ 2 เดินอย่างระมัดระวัง ข้อ 3 ช่วยเหลือน้อง ข้อ 5
ข้อ 4 ก่อนลูก ข้อ 4
ข้อ 4
ข้อ 4 เก็บอุปกรณ์เข้าที่เดิม
ข้อ 5
ข้อ 5
หายไปหนึ่งข้อใช่ไหม ใช่ไหมคะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวไปซ้อมมาใหม่ วันพรุ่งนี้ยังมี โอเคค่ะว่าปิดไมค์เลยจ้า ต่อไปต่อไปต่อไป น้องสุดท้องของเรา น้องอนุบาลหนึ่งน้องอนุบาลหนึ่งอยู่ไหนหมดเนาะน้องอนุบาลหนึ่งตอนนี้มีน้องใบชากับน้องซีรินนะคะ ว่าใครเนี่ยจะกดก่อนกันว้ายเอามือกอดอกจ้ะสองสาวเอามือกอดอกจ้ะว้ายสองสาวมือกอดอกไว้ก่อนนะ <laughs> ถ้าสองสาวพร้อมแล้ว กดฝ่ามือค่ะ กดฝ่ามือเลยค่ะ ตึ้งหนึ่งใครจะช่วยคุณหนูพูดพี่ซีดิน พี่ใบชา กดฝ่ามือค่ะ ตึ้งหนึ่งวายไม่ขึ้นนะใครคะ ใครจะพูดช่วยคุณหนูคะสองคนเลยใช่ไหมคะน้องใบชากับน้องสิริน เปิดไมค์เลยจ้า
เปิดไมค์
เปิดไมค์เลยทั้งคู่เลยค่ะ
เปิดไมค์เลย
โอเคค่ะ ข้อตก
ตกลงใน
การใช้
ห้องเรียน
มอนเตสซอ
รี่
ข้อหนึ่งอะไรคะ
ข้อหนึ่งถืออุปกรณ์ต่อมือ ข้อสองเดินอย่างมาวัดมาวัง
โอ้เยี่ยมมาก
ข้อสามคุยกัน
เบา
ข้อสี่ที่ช่วยเหลือน้อง
เพื่อนหน่อยเร็ว
ข้อห้า
ข้อห้าอะไรลูก
อุปกรณ์เข้าที่เดิม
โอ้โห เยี่ยมมากเลยค่ะปิดไมค์พี่จ๋าปรบมือให้น้องหน่อยเร็วเยี่ยมมากเลยนะคะ โอเค คุณหนูพอจะรู้ละนะคะ ว่าข้อตกลงในการใช้ห้องเรียนมอนเตสซอรี่เนี่ยมีอะไรบ้างสัปคาบต่อไปเราจะพูดพร้อมกันเปิดไมค์พร้อมกันเลย โอเคไหมคะตอนนี้เราไปดูก่อนว่า วิธีการทำอุปกรณ์การรีดผ้าเนี่ยเป็นยังไง เด็กๆต้องตั้งใจฟังนะคะลูกโอ้คุณครูหนูเนี่ยขอคลิปวิดีโอนะคะ จากคุณครูมอนเตสซอรี่นะคะ มาให้เด็กๆดูเนาะเพราะคุณครูหนูใช้อุปกรณ์ไม่เป็นนะคะ ก็ต้องให้คุณครูมอนเตสซอรี่เป็นคนอัดคลิปวิดีโอให้เด็กๆนะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ตั้งใจนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาสาธิตอุปกรณ์การรีดผ้านะคะ การรีดผ้า การรีดผ้าก็จะมีเตารีดนะคะ แล้วก็มีโต๊ะเตารีดนะคะ แล้วก็ผ้า แล้วก็เสื้อนะคะ เสื้อเด็กๆ ตัวนี้ก็ได้นะคะ น้ำยาฉีดรีดผ้านะคะ แล้วก็มีไม้แขวนผ้านะคะ เดี๋ยวเด็กๆ มาดูนะคะ คุณครูจะสาธิตอุปกรณ์การรีดผ้านะคะ การรีดผ้า การรีดผ้า
เด็กๆ สังเกตนะลูกนะ เราหยิบอุปกรณ์จากด้านซ้ายมาวางไว้ด้านขวา เวลาเราจะทำนะคะ แต่เวลาเด็กๆ เก็บ เด็กต้องเก็บจากขวามาซ้ายนะลูกนะ เห็นไหมคะ คุณครูมอนเตสจะทำช้าๆ นะลูกนะ เวลาเราทำก็ไม่ต้องรีบทำนะคะ ค่อยๆ ทำ มีสมาธินะ ทำอย่างระมัดระวัง แน่โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะ ยากหรือว่าง่ายลูก ใครคิดว่าตัวเองทำได้นะลูกนะ ใครคิดว่าตัวเองทำได้กดฝ่ามือมาเลยค่ะ ใครคิดว่าตัวเองทำได้นะคะ กดฝ่ามือมาเลยค่ะ โอเค โอเค เยี่ยมมากเนาะทำได้เนาะ วันนี้เราทำแบบยังไม่ต้องเสียบปลั๊กไฟนะคะ ทดลองทำแบบยังไม่ได้เสียบปลั๊กไฟนะคะ โอเคไหมคะเอาฝ่ามือออกเลยจ้า แล้วเด็กๆหยิบอุปกรณ์มาวางไว้ข้างหน้าของตัวเอง เด็กๆคนไหนที่ยังไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ไม่เป็นไรนะคะ ให้กำลังใจเพื่อนๆนะคะ ให้กำลังใจเพื่อนๆทำไปก่อน เดี๋ยวน้องไปทำย้อนหลังแล้วก็ส่งมาให้คุณครู โอเคไหมคะเยี่ยมมากเลยค่ะ ลงมือทำปฏิบัติได้เลยค่ะ เชิญค่ะ โอ้โหคุณหนูแอบเห็นพี่ปิ่นมุกกำลังรีดอยู่นะน่ะโอเคค่ะ เด็กๆอาจจะไม่ใช้ที่เขาเรียกว่าอะไร ที่เป็นที่รองรีดก็ได้นะคะ หรือว่าบ้านของใครถนัดแบบรีดกับผ้าที่พื้นอย่างนี้ก็ได้นะลูกนะ ไม่เป็นไรนะคะ ได้หมดนะคะโอ้โห ดูพี่พอวารีดอะไรนะ โอ้โห สีเขียวคุณหนูเห็นด้วย อ๋อ ของน้องก็สีเขียวต้องเป็นผ้า เขาเรียกว่าอะไร ผ้ากันเปื้อนแน่ๆเลยใช่ไหมคะ เยี่ยมมากค่ะ จริงๆผ้ากันเปื้อนเด็กๆช่วยผู้ปกครองทำได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีผู้ปกครองดูแลเนาะ มันร้อนนะคะ มันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะ เวลาเด็กๆทำเนี่ย ต้องทำที่มันแค่ง่ายๆอย่างเงี้ยลูก อย่างเช่นผ้ากันเปื้อนหรือว่าผ้าเช็ดหน้าอย่างเงี้ยได้อยู่นะคะ ถ้าเป็นเสื้อกับกระโปรงกางเกงเนี่ยจะยากหน่อยก็ให้ผู้ปกครองทำเนาะเด็กๆคนไหนคิดว่าตัวเองเนี่ยรีดผ้าได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดฝ่ามือแล้วก็เก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เมื่อกี้คุณหนูเห็นแอบในคลิปวิดีโอมีไม้แขวนเสื้อด้วยใช่ไหมคะลูก ถ้าใครแล้วรีดเสร็จแล้วก็แขวนนะคะ โชว์ให้คุณครูดูเลยนะคะ ตอนนี้พี่จ๊ะเอ๋กำลังแขวนชุดสีชมพูอยู่ โอ้โห เยี่ยมมากเลยค่ะ เอาไปแขวนสิคะ หาที่แขวนเลยค่ะ แล้วน้องก็เก็บอุปกรณ์เลยนะคะ เพราะว่า ในข้อตกลงบอกว่าต้องเก็บอุปกรณ์ไว้ที่เดิมด้วยใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ใครรีดเสร็จแล้ว โอ้โห พี่ปิ่นมุกเรียบร้อยแล้วไปแขวนเลยลูก แล้วก็มาเก็บอุปกรณ์นะคะ แขวนไว้ตรงไหนก็ได้ค่ะ ไม่ต้องแขวนตรงที่กล้องก็ได้ลูก แขวนไว้ตรงไหนก็ได้ โอเคค่ะ แขวนไว้ตรงนั้นก็ได้ค่ะ แล้วก็เก็บหนูเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ถ้าใครเก็บอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วมานั่งแล้วก็กดฝ่ามือไว้เลยค่ะ คุณครูจะได้รู้ว่าเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ โอ้โห พี่นโมรีดอะไรสีน้ำเงินน่ะ พี่เคฟรีดชุดสวยเหรอคะ โอเคค่ะ โอ้โห เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่เคฟไปแขวนเลยลูก แล้วก็เก็บอุปกรณ์แล้วก็กดฝ่ามือค้างไว้เลยค่ะ ไม่ต้องฝ่ามือออกจนกว่าเพื่อนๆจะทำเสร็จกันนะคะ คุณหนูจะได้ดูนะคะ รู้นะคะลูกว่าคนไหนเสร็จหรือยังนะคะ ตอนนี้มีพี่จ๊ะเอ๋กดฝ่ามือแล้ว พี่เคฟกดฝ่ามือแล้วเนาะ อุ้ยพี่ปิ่นมุกหายไปไหนแล้วอะลูก อ๋อ พี่ปิ่นมุกเรียบร้อยแล้วกดฝ่ามือรอไว้ให้คุณครูหนูเลยลูกจ๋า มีพี่ปิ่นมุกเรียบร้อยแล้ว พี่จ๊ะเอ๋เรียบร้อยแล้ว ใครเอาไปแขวนแล้วก็เก็บอุปกรณ์ก็กดฝ่ามือเลยนะคะ เดี๋ยววิชาต่อไปนะลูกเรียนพละศึกษากับคุณครูสมบัตินะคะลูก เวลา 10 นาฬิกานะคะ อย่าลืมเข้ามาเรียนด้วยนะคะ อ๋อ ตอนนี้พี่ลาเต้กำลังแขวนอยู่นะคะ โอเคค่ะ พี่อะไรเอ่ยที่โชว์น่ะ พี่ยาดาหรือเปล่าลูก ใช่ไหมคะ ใช่น้องยาดาไหมลูก โอเคค่ะ เยี่ยมมากค่ะ ใช่ไหมคะคุณแม่ น้องยาดาใช่ไหมคะน่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ เพราะว่าคุณหนูไม่คุ้นชื่อ <laughs> คุณหนูเลยงงอ่ะ โอเคค่ะ แขวนเลยลูก เก็บอุปกรณ์นะคะ แล้วก็กดฝ่ามือให้คุณครูนะคะ โอเคไหมคะ โอเค ลูกไปแขวนเลยลูก น้องเอาไปแขวนเองเลย เยี่ยมมากค่ะ แขวนตรงไหนดีเนาะ เอ๊ะ โอ้โห พี่ลิลลี่รีดอะไรเนี่ย รีดนานมากเลยลูก โอ้คุณหนูว่าอย่างนี้ต้องมาช่วยคุณหนูรีดแล้วแหละรีดนานขนาดนี้นะต้องเรียบแน่ๆเลยคุณหนูว่านะ เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆเก็บอุปกรณ์นะคะส่วนมากน่าจะเรียบร้อยแล้วเพราะว่าตอนนี้เหลือเวลา5นาทีนะคะพี่นโมเรียบร้อยยังครับเรียบหรือยังลูกเรียบแล้วก็แขวนเลยค่ะหรือว่าพับก็ได้นะคะเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยคุณหนูเห็นของพี่นโมชัดเจนเลยนะคะ เยี่ยมมากเลยค่ะอ๋อเดี๋ยวพี่นโมกับพี่ลิลลี่ใครจะเก็บอุปกรณ์ก่อนกันเนาะ <laughs> โอ้พี่ลิลลี่
เสร็จแล้วครับ
อะไรนะคะ เสียงใครนะลูก อ๋อพี่ใบชาโอเคเยี่ยมมากเลยค่ะผ้าลายมีหัวใจด้วยน่ารักมากค่ะไปแขวนเลยค่ะลูกจ๋าแล้วก็เก็บอุปกรณ์นะคะ โอเคค่ะ โอ้ตอนนี้พี่พอวาก็นั่งรอแล้วพี่ยาดาก็นั่งรอแล้วพี่จ๊ะเอก็นั่งรอแล้วโอ้นั่งรอเดี๋ยวรอพี่นโมแป๊บนึงนะคะพี่นโมกำลังเก็บอุปกรณ์เยี่ยมมากครับเก็บอุปกรณ์สองมือนะลูกนะ โอเค เรียบร้อยแล้วกดฝ่ามือทุกคนเลยค่ะโอเคค่ะ พี่ลิลลี่สวยมากค่ะโอเค โอ้ถึงว่าสีนานอ่ะเสื้อมันตัวใหญ่มาเริ่มเลยใช่ไหมลูก <laughs> เสื้อคุณหนูหรือเปล่าคะฮะ โอเคค่ะโอ้เขาบอกว่ามอนเตสซอรี่ต้องใช้สมาธิคุณหนูก็หัวเราะไปเรียบร้อยแล้วลูก ขออภัยนะลูกนะ <laughs> โอเคค่ะโอเคค่ะโอเคโอเคเด็กๆเอาฝ่ามือออกเลยจ้าเดี๋ยวเราจะจบการเรียนการสอนโอ้ยน้ำตาไหลเลยหัวเราะตัวเอง จบการเรียนการสอนก่อนนะคะหมดเวลาแล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปเด็กๆจะได้ทำอุปกรณ์อะไรเดี๋ยวคุณครูจะแจ้งไปในไลน์กลุ่มใหญ่นะคะเด็กๆรับทราบแล้วทำเครื่องหมายโอเคค่ะรอดูนะคะว่าได้เตรียมอะไรนะคะโอเคเอาฝ่ามือออกได้เลยลูกจ๋าเอาฝ่ามือออกได้เลยจ้า เหลือเวลา4นาทีนะคะนั่งตัวตรงๆค่ะนั่งตัวตรงๆเยี่ยมมากเลยวันนี้เด็กๆตั้งใจเรียนมากเลยนะคะคุณหนูดีใจมากเลยนะคะ เดี๋ยว 10 นาฬิกา 10 โมงนั่นเองนะคะลูกเตรียมนะคะเรียนวิชาพละศึกษากับคุณครูสมบัติวันนี้คุณครูสมบัติจะให้เด็กๆเรียนอะไรไม่รู้เนาะคุณหนูก็จะรอเรียนพร้อมกับเด็กๆนะคะแล้วก็ 11 โมงก็มาเรียน ศิลปะกับคุณครูหนูวันนี้เราเจอกัน2คาบนะคะศิลปะกับครูหนูอีก1คาบคาบสุดท้ายนะคะ 11 โมงเตรียมอุปกรณ์ก็คือมีฝาใช่ไหมคะฝาขวดน้ำ กาว กระดาษ A4 แล้วก็สีเทียนใช่ไหมคะเตรียมวันนี้เด็กๆจะได้ทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย วันนี้คุณครูต้อมสุภาพรมีคลิปมาให้เด็กๆฝึกทำนะคะ ตอนศิลปะนะคะ ตอนนี้เวลาก็จะหมดแล้วเด็กคนไหนที่เรียนเดี๋ยวเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กคนไหนที่แบบอยากเข้าห้องน้ำอยากดื่มน้ำดื่มนม หรือว่าบางคนก็ยังไม่ได้ทานข้าวก็เดี๋ยวไปทำธุระของตัวเองให้เสร็จนะคะ 30 นาที เดี๋ยวค่อยมาเจอคุณครูสมบัติตอน 10 โมงนะคะ เราจะไม่ลูกจ๋าเราจะไม่มากินนมหรือว่ามากินข้าวนะคะ ตอนที่เรากำลังเรียนนะลูกนะ เดี๋ยวให้เด็กๆไปทำธุระของตัวเองให้เสร็จในครึ่งชั่วโมงนี้ก่อน แล้วค่อยมาตั้งใจเรียนนะคะ ถ้าใครเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลากันไปก่อน โอ้โหต้องเหลือต้อง2 นาทีแน่เหลือต้อง2 นาทีเนี่ยมีใครอยากจะสอบถามอะไรไหมคะ เปิดไมค์ได้ถามคุณครูหนูได้นะคะ
คุณครูคะเมื่อไหร่โรงเรียนจะเปิดคะ
อ๋อ อีก3 สัปดาห์ค่ะลูกจ๋าพี่ภาวาอนุบาลเราเรียนอีก3 สัปดาห์นะคะ เรียนออนไลน์ไม่เหมือนพี่ชั้นประถมกับมัธยมนะคะ เพราะว่าวันก่อนที่คุณหนูประชุมนะ เจ้าหน้าที่ที่อนามัยอ่ะเขาบอกว่ายังไม่ให้เด็กอนุบาลไปเรียน ให้พี่มาเรียนก่อนเพราะเด็กอนุบาลเนี่ยยังดูแลตัวเองได้ไม่เยอะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าช่วง1 เดือนเนี่ยนะลูกนะโรงเรียนเราเปิดแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย สถานการณ์โควิดก็ไม่มี เราก็จะได้เปิดเรียนตามปกติ ไม่ต้องแบ่งกลุ่ม AB ด้วยนะของเราอ่ะเพราะว่ามันมีห้องละ15 คนเท่านั้นเองนะคะเขาไม่ให้เกิน 25 คนเนาะแต่ของเรามีแค่ 15 คน เราก็จะได้มาเรียนทุกคนเลยนะคะ รออดทนไปก่อน เรียนออนไลน์ไปก่อนนะคะ โอเคไหมคะพี่ภาวาโอเคโอเคค่ะ ส่วนคุณครูก็ทุกคนก็เมื่อวานนะคะ มีน้องเข้ามาแค่ไม่กี่คนเนาะยังไม่รู้ที่สอนช้าคุณครูก็ไปแบบว่า ตรวจ ATK มาลูกตรวจ ATK นะคะ ตรวจ ATK ก็